เอาแล้วมีเรื่องต้องลุ้นระทึกค่ะว่ากันว่า 25 ธันวาคมนี้ปปช.จะบรรจุวาระเกี่ยวกับการพิจารณาคดีของ 44 สส ของพรรคก้าวไกลต่อเนื่องพรรคประชาชนที่ไปร่วมลงชื่อแก้ไขมาตรา 112 ค่ะ หากไปดูไทม์ไลน์นี้นะคะถือว่ายืดเยื้อมานานกว่า 1 ปีตั้งแต่มีการยุบพรรคก้าวไกลค่ะซึ่งเลขาปปช.เคยให้สัมภาษณ์นะคะว่าการพิจารณาคดีเป็นรายบุคคลนั้นเริ่มตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมคาดว่าเร็วสุดจะพิจารณาเสร็จในเดือนพฤศจิกายนไม่น่าจะเกินธันวาคมหลายคนก็เลยคาดการณ์กันว่า 25 ธันวาคมนี้ปปช.จะบรรจุวาระเข้าสู่การประชุมหรือไม่หากมีการชี้มูลความผิดปปช.ต้องส่งเรื่องให้ศาลฎีกาพิจารณาหากมีความผิดจริงจะถึงขั้นมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงอาจจะตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตที่น่าสนใจก็คือ1ใน 44 สส มีคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนด้วยสิคะซึ่งเรื่องนี้เจ้าตัวให้สัมภาษณ์นะคะว่ายังไงแล้วก็ไม่เปลี่ยนตัวผู้สมัครแม้ปปช.จะส่งเรื่อง 44 สส ก้าวไกลให้ศาลฎีกาก็ตามค่ะโดยมองว่าไม่กระทบคุณสมบัติแคนดิเดตของพรรคโดยบอกว่าพรรคประชาชนจะไม่ใช้มาตรา 112 ในการหาเสียงและให้เป็นข้ออ้างไม่จับมือจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
ครับนะคลิปนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะเมื่อวานที่ดูรายการทีวีออกรายการช่องไหนอะ ที่ ไปนั่งดีเบต ระดับหัวหน้าแกนนำพรรคไปนั่งดีเบตกัน ผมติดข้อหนึ่ง คุณเท้งคนเดียวที่บอกว่า มาตรา112มีปัญหา กฎหมายมาตรา112มีปัญหา แต่ผมเห็นคนที่นั่งอยู่ทุกคนน่ะ ไม่มีใครเขามีปัญหาเลยเกี่ยวกับม.112เขาว่ามัน ปกติเพราะไม่มีใครเดือดร้อนกับม.112ทำไมผมถึงเอาข้อนี้มาพูด ผมกำลังจะบอกพวกด้อมหรือคนที่ยังจะคิดเลือกส้ม ถ้าคุณเลือกส้ม มันก็ไม่ต่างจาก ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเพราะถ้าเขาพูดแบบนี้ ยังไง ได้ครั้งหน้าถ้าเขาได้มีเสียงหรือมีที่นั่งในสภาเยอะอีกเขาก็จะเดินเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเขาไม่สนหรอกครับปากท้องเขาไม่สนหรอกครับสงคราม เขาไม่สนหรอกครับว่ามึงจะมีแดกไม่มีแดกแต่กูจะแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าเขาพูดในทำนองแบบนี้ ไม่ต้องบอกตรงๆแค่พูดแค่นี้ก็รู้แล้ว นะและถ้ายังจะโง่ดักดานนะ ถ้าเป็นเด็กหรือเป็น อายุ18 20 21อย่างเงี้ยผมไม่ติดนะแต่ถ้าพวกผู้ใหญ่ ยังจะคิดเลือกยังจะคาดความหวังกับไอ้คนกลุ่มคนพวกนี้ ให้คุณรู้ไปเลยนะครับนะว่ามันจะแก้ไขรัฐธรรมนูญมันไม่สนปากท้องพวกมึงหรอกจะมีแดกไม่มีแดกหรือเศรษฐกิจจะดีไม่ดีไม่รู้อะกูจะเดินเรื่องแก้รัฐธรรมนูญแค่พูดเอ่ยปากมาแค่นี้ก็รู้แล้ว นะหรือพวกด้อม บอกว่ามันไม่ใช่มันไม่จริงเขาจะแก้แค่ที่แค่เดียวไม่ใช่ครับ เขามีความคาดหวังอยากจะแก้มานักต่อนักแล้วก่อนหน้านี้มีสงครามเขายังเดินเรื่องแก้เลยนะที่ดันให้คุณอนุทิน มาเป็นนายกเพื่ออยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จถึงโกรธเคืองเขานี่ไง ไอ้ผิด MOA อะไรเนี่ยเขาไม่ได้ผิด มึงโง่กันเอง นะเขาไม่ได้ผิดพวกมึงมันโง่นะไปฟังคุณชูวิทย์ ที่ออกรายการพี่สรยุทธ์ว่าเขาพูดไปว่ายังไง นะเหมือนเด็กน้อยอ่ะ เขาไม่ทำให้ก็งอนนะ ใครคิดเห็นยังไงรบกวนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ถ้าคุณยังจะดื้อด้านเลือกส้มกันอยู่ การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่คุณมานั่งบ่นกันทำไมไม่ห่วงประชาชนไม่ห่วงปากท้องไม่มันมีสงครามอยู่จะเดินเลือกแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไมถ้าเขาเปยมาอย่างนี้ เขาแก้แน่นอน นะครับถ้าเขามีเสียงเยอะ เขาก็ไม่สนเหมือนเดิมผมฝากไว้ตรงนี้นะครับนะใกล้ยิ่งใกล้เลือกตั้งยิ่งสนุกทุกคน สวัสดีครับนะข้างบนข้อความข้างบนนะครับก่อนหน้านี้เขาเคยมีนโยบายในพรรคเขานะครับนะว่า เราจะรับฟังทุกปัญหาเราจะไม่ฟ้องปิดปากใครเราจะไม่แจ้งความดำเนินคดีใครเรารับฟังเสียงจากประชาชนไม่ว่าจะประชาชนจะชมหรือจะด่าเรารับฟังประชาชนหมดแต่ตอนนี้เป็นไงครับเหมือนที่พูดไหม ฮะและกูถามนะอันนี้พูดตรงๆเลยนะ ที่อย่างเงี้ยมึงโดนด่ามึงรับไม่ไหว นะ แต่พวกมึงไปเกลี้ยกล่อมเด็กปลุกประสาทเด็ก มาเรียกร้องแก้ม.112 ก่อนหน้านี้นะตอนนี้อาจจะไม่มีอะไรแต่ก่อนหน้านี้ ที่ติดคุกคดีกันอยู่เนี่ย แม่งหมดอนาคตไปไม่รู้กี่คนเนี่ย มึงบอกว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง เหมือนกันครับนะพวกด้อมมึงจะเข้ามาฟังกูจะเข้ามาด่ากูเรื่องมึงนะครับแต่ส่วน FC กูเขาเข้าใจสิ่งที่กูพูดอยู่แล้ว เยี่ยม.112มึงบอกว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองกฎหมายกลั่นแกล้งทางการเมือง แต่เป็นไงครับพอมึงโดนเข้ามั่ง มึงกรีดมึงร้องไห้แหกกระเจิง ไปแจ้งความโรงพัก ว่าเขาทำ fake news ว่ามึงไม่ได้พูดแต่ทุกคนดูรายการทีวีวันนั้นกูก็จำได้ว่ามึงเป็นคนพูด หรือความหมายของคุณมันแปลไม่ตรงกัน กับพวกคนที่ฟังมันแปลความหมายไม่ตรงกัน อันนั้นค่อยว่ากันหรือไปสู้กันในศาลก็ได้ นะครับแล้วผมฝากบอกนะครับนะ เลือกตั้งครั้งใหม่นะครับถ้าคุณไม่อยากให้บ้านเมืองวุ่นวายเกิดปัญหามากมายไก่กองแบบนี้ คนพวกนี้คุณอย่าต้องเอาเข้ามาบริหารประเทศอย่าเอาเข้ามามีความคิดเกี่ยวกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ตอนนี้พรรคการเมืองที่น่าเลือกตั้งมีต้องเยอะแยะครับนะ แค่มันไม่น่าเลือกแค่2พรรคเองทุกคนรู้อยู่แล้วผมพูดถึงพรรคสีอะไรกับสีอะไร พรรคอื่นสีอื่นมีให้เลือกเยอะแยะครับนะคนดีๆทั้งนั้น ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าพรรคไหนจะมีคนดี 100% มันมีทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันไปอยู่ที่ว่าเราจะยอมรับมันได้หรือเปล่า นะครับแต่ผมบอกเลยครับนะยิ่งคนอายุ40เทิร์น40บวกแบบพวกผม รู้อยู่พวกคุณรู้อยู่แล้วว่าพวกผมไม่เลือกคนพวกเนี้ยที่ออกมาแจ้งความพวกนี้ผมไม่เลือกอยู่แล้ว นะ และก็บอกไว้อีกอย่างนะครับ ไม่ต้องมารักทหารตอนนี้ ไม่ต้องมาโชว์รักทหารตอนนี้วันนั้นผมก็โพสต์ไปใครนะที่พูดรักทหาร นะกองทัพสมัยใหม่อ้อ หัวหน้าใหญ่ของคุณนะครับนะที่คุมพรรคคุณอยู่ หรือใครก็แล้วแต่นะครับกองทัพทันสมัยก่อนนั้นนี่ผมพูดไปแล้วคลิปนึงแต่ตอนนี้คุณ ไม่ต้องมารักทหารครับ ย้อนกลับไปก็ได้พวกด้อมจะมาด่าผมจะมาบ่นผมก็เรื่องของพวกมึงนะครับ มึงลองเนี่ยก่อนหน้านี้มึงได้ฟังคำพูดพวกนี้จากคนพวกนี้ไหม เปลี่ยนแปลงกองทัพอย่างงู้นอย่างนี้วันนั้นคุณโรมไปปราศัยก็บอกว่าทหาร บอกว่าโดนกลั่นแกล้งคำพูดว่ามีทหารไว้ทำไมก็พวกมึงเป็นคนพูด ประชาชนอย่างพวกกูไม่ได้เป็นคนพูด หัวหน้าพรรคเก่าที่มึงไม่ได้โดนเด้งออกไปจากพรรคมึงอะโดนคดีอะเป็นคนพูด ประชาชนอย่างพวกกูไม่ได้พูด คำพูดพวกนี้ลิเกพวกนี้นี่มาจากคำพูดพวกมึงทั้งนั้นเลยแต่มันก็ย้อนกลับมาแก้ไขตัวมึงเองนะครับนะคลิปนี้อาจจะพูดยาวหน่อยนะครับนะไม่ต้องรักทหารตอนนี้ใกล้ๆหาเสียงไม่ต้องรักทหาร ใครฟังผมใครเป็น FC ผมหรือใครดูข่าวสารบ้านเมืองจะรู้นะว่าคนพวกนี้ ก่อนหน้านี้ก่อนมีสงครามเขาไม่เคยยกย่องทหารไม่เคยชมว่าทหารดีไม่เคยคิดว่าจะทำให้กองทัพทันสมัยอะไรมีแต่ตัดงบนะตัดงบทหารนะครับเอาเรือประมงบินรบ นะ ผู้นำ เก่งไม่ต้องมีกองทัพในประเทศก็ได้ ส้นตีน นะไม่มีประเทศไหนก็ทำมีแต่พวกมึงอะทำคิดได้นะครับแต่ทำไม่ได้นะและเดี๋ยวผมจะมาพูดวิเคราะห์ถึงคำพูดคุณชูวิทย์เมื่อวานผมชื่นชมคุณชูวิทย์มากเลยนะเมื่อวานนี้ผมฟัง 3-4 รอบผมชอบนะที่คุณชูวิทย์พูดนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับใครคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาผมอาจจะพูดยาวยาวยาวหน่อยนะครับนะฝากคอมเมนต์เข้ามาใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามฝากกด repost ให้ผมหน่อยนะครับนะขอบคุณทุกคนนะครับ FC สวัสดีใกล้ๆปีใหม่แล้วนะครับนะขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ